ลองแตะดูครับ เหยียบมิดเลยก็ได้ไม่มีควันนะครับ โอเคนะครับ น่าจะดีกว่าเดิมเยอะแล้วล่ะ <laughs> ครับผม โอเค มาดู 1.9 ครับ ปี 2020 ครับ อันนี้เราปลด traction control เพื่อขึ้น dyno นะครับ อันนี้ดูอัตราเร่งก่อนครับ โอเค เร่งก่อนครับ โอเค อันนี้ที่บอกครับ มันจะขึ้น ABS อะไรไม่ต้องไปสนใจ เพราะมันแค่2ล้อนะครับ มีอยู่ประมาณ 107 นะครับ แต่ที่นี่ต้องคูณ 25 นะฮะ เพราะนี่เป็น wheel drag นะครับ ไม่ใช่แรงม้าที่เครื่อง นะครับ นี่แรงบิดนะสีเข้มแรงม้านะครับ อันนี้แรงบิด อันนี้จะลากมาฝั่งนี้ ครับ แรงม้าลากมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะวัดเดิมๆยังต้องคูณครับ
นี่เราบวก 25เหรอครับหรือว่า
1.25 ก็จะเป็นแรงม้าที่ตามโบชอนที่เขาขายนะครับ เพราะอันนี้มันเป็น dyno ที่ล้อนะครับ โอเค เพราะนี่มันเป็น dyno jet ของอเมริกา ลูกกลิ้งมันใหญ่ของอเมริกา ลูกกลิ้งมันใหญ่ โอเคนะครับ โอเคครับ ก็คือเดี๋ยวไม่ต้องไป แตะเบาขึ้นไหมครับ
เบาครับ
แตะเบาขึ้นไหมครับ
เบาครับเบาครับเบาครับ
นี้ลองเหยียบขึ้นนิดนึงมูฟมันจะมารอเลยครับ เหยียบลึกนิดนึงก็มารอแล้ว แล้วก็เข้าด่านไม่โดนจับนะไม่มีควันนะครับเหยียบทรงก็ไม่มีควันลองแตะดูครับ เหยียบมิดเลยก็ได้ไม่มีควันนะครับ โอเคนะครับ น่าจะดีกว่าเดิมเยอะแล้วล่ะ <laughs> ครับผม โอเค ดูหลังทำนะครับกระแทกคันเร่งเนี่ยบูทจะมานะครับ โอเคก็สำคัญเข้าด่านไม่มีควัน นี่เดี๋ยวเราจะวัดแรงม้านะครับ ที่เกียร์เดียวกันกับเมื่อกี้นี้นะครับ เนี่ยกดปุ๊บมันขึ้นเลยเห็นไหมครับมันจะไม่เหมือนเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ โอเค พอไปเราเกียร์สูงมันไม่มีแรงก็โหลดเครื่องเปล่าวัดที่เกียร์เดียวกันมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้ว ดูที่การตอนเหยียบเลยนะครับโอเค บูทไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะเลยนะครับบูทเท่าเดิมเนี่ยพอน้ำมันพอกินควันไม่มีนะครับ โอเคนะปิดที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะวัดทุกเกียร์ให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวจะไปวัดลองขับดูนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรก็แก้ไขได้แต่ว่าหลังจากทำไปแล้ว มีต้องไปเปลี่ยนยางใหญ่อะไรก็กลับมา recheck ฟรีนะครับ lifetime แต่ว่าถ้าปิดทะเบียนรถแจ้งนิดนึงว่าเป็นป้ายแดงนะครับโอเคครับ จริงๆ 1.9 เป็นรถที่คุ้มที่สุดแล้วนะเพราะว่าภาษีต่อภาษีก็ถูก ซีซีก็ถูกนะฮะแล้วก็ทำเสร็จมันแรงกว่า 3,000 standard อีกนะฮะแล้วก็ทำเสร็จมันแรงกว่า 3,000 standard อีก อ่ะเดี๋ยวจะวัดความต่อเนื่องของเกียร์นะครับกระโดดตาเร่งแล้วดูว่าปลายเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เหลือใช้แล้ว นี่เป็นเกียร์นะครับ เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6นะครับความเร็วปลายเมื่อกี้ประมาณเกือบ220นะครับได้เห็นแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆมันไปต่อแล้วเท่านี้ก่อนแรงบิดออกตัวประมาณเกือบ700นะผมเหยียบไม่ต้องเต็มมากให้ดูว่าเกียร์มัน
ใช่
smooth หรือเปล่านะครับ เมื่อก่อนต่อเกียร์มันจะเป็น wave ลงไปเหมือนกระดานโต้คลื่นแต่มันจะต่อเนื่องเลย
ใช่
นะครับเดี๋ยวลองไปขับดูแล้วมาดูคอมเมนต์อีกทีนะครับ
ครับ
โอเคครับ อันนี้อยู่ใน safety นะครับ boost ไม่ได้เพิ่มอะไรให้มันพอกินเฉยๆควันก็ไม่ดำ นะครับโอเค ตัวนะแล้วลบไอ้พวก ABS Traction Control นะครับ ออกตัวให้มันเอียดนิดนึงก็น่าจะจบละนะครับผมไฟพวกนี้ก็จะดับหมด โอเคเดี๋ยวเราออกเกียร์ D นะครับไม่ได้เกียร์หนึ่ง โอเคครับเป็นไงฮะก่อนทำหลังทำ
ก่อนทำมันหน่วงๆครับหน่วงๆครับแต่พอทำมาคันเร่งมันเบาขึ้นครับคันเร่งมันเบาขึ้นครับ มันรถมันไปไวขึ้น
นี่ เกียร์เกอร์จะหายานไหมครับ
หายครับเร่งแซงก็สบายใจขึ้น
ไม่ สบายเลยนะของเก่าตอนแรกเครียดไม่รู้ซื้อถูกรุ่นหรือเปล่านะตอนนี้บอกเลยว่ามันจะดีกว่าเทอร์โบรถ
ครับผม <laughs>
3,000 standard นะฮะแรงม้าแรงบิดนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ออกตัวนี่ก็ไม่แหลกแล้ว
ไม่ไม่ครับ
ไม่แหลกแล้ว แล้วก็น้ำมันสามารถเติม B10 B7 ได้ไม่ต้องเติม B Power นะครับ
อ๋อ
ก็ลดไปน่าจะ 200-300 บาทแล้วต่อถัง
ได้ครับ
นะครับ แล้วก็ ดีกว่าเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้เลย70%นะครับ
happy ไว้ที่มาทำ
happy มากครับ
ใครแนะนำมาครับหรือว่า
อ๋อพอดีภรรยาเจอในกลุ่มมาครับ
อ๋อได้ครับงั้นก็มีอะไรก็แวะมาฟรีกว่าจะขายรถนะครับ ไม่ต้องห่วงจอห์นล็อกก็จะดูรถไปนะครับ ซื้อ 1.9 นี่คิดถูกแล้ว
โอเค
ครับผมประหยัดดีวิ่งแน่นอน ขอบคุณครับสวัสดีครับ